สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ฝนรั่วๆแบบนี้หอมๆแบบนี้น่ากินบ่ค่ะทุกคน นี่คือเมนูอ่อมหวายหรือว่าแกงหวายใส่เห็ดรวมนั่นเองนะคะ เมนูอาหารป่าที่ทรงคุณค่าทางอาหารหุ่นละเนาะ โอ้ย น่ากินมากๆเลยค่ะ หอมหอมแซ่บแซ่บสดเบิ่งแล้วนัวคักนัวแน่ค่ะ ขั้นตอนวิธีเฮ็ดสิเป็นแบบใดนั่นไปเบิ่งกันเลยค่ะ เตรียมวัตถุดิบอุปกรณ์นะคะ มีหวาย มีอันเห็ดต่างๆที่เราหาได้นั่นล่ะค่ะ มีผักหวานนะคะ มีน้ำยานาง มีผักอีตู มีลูกโดดค่ะ ขั้นตอนแรกจะทำการคั่วหวายก่อนนะคะทุกคน การคั่วหวายก็คือเอาหวายนะคะ มาคั่วกับไฟในหม้อนะคะ ใส่น้ำยานางจักหน่อยนะ พออุจุ พอมันบ่ไหม้หม้อนะคะ แต่ว่าเราจะคั่วจนไหม้เลยนะ ให้หม้อไหม้จักหน่อยมันจะหอม หอมกลิ่นหม้อไหม้แล้วก็จะแซ่บตื่มกันค่ะ บางคนเพิ่นก็บ่คั่วดอกค่ะ เพิ่นฝานเพิ่นทุบแล้วเพิ่นก็แกงเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าคั่วนี่มันจะเฮ็ดให้หวายหอมขึ้น แล้วก็ความขมจะลดลงค่ะ แต่ว่ายังคงความขมอยู่นะ ถ้าบ่ขมนี่ถ้าผู้ใดบ่อยากกินหวายขมแนะนำให้ไปกินอันยอดบักพร้าวเด้อค่ะ จะได้กรอบๆหวานๆนะคะ ไม่ขมเลย <laughs> แต่ว่าเสน่ห์ของเมนูนี่ก็คือจะมีความขมนิดนึงนะคะ เป็นความขมที่อร่อยเนาะ ขมฟีลประมาณว่าอันน้ำจิ้มซอยจุ <laughs> คนละอย่างคนละอย่าง เอาค่ะ เดี๋ยวคั่วไปจักหน่อย เราก็จะเอาเครื่องที่ตำไว้ลงมาคั่วนำกันนะคะ พริกหอมแดงที่ตำไว้คั่วจักหน่อย เติมน้ำยานางแล้วก็แกงเลยค่ะหลังจากทำการคั่วมาสักพักประมาณสามนาทีแล้วนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็สุกหอมดีแล้วค่ะ เราก็เติมน้ำยานางลงไปนะคะ น้ำใบยานางขุ่นๆค่ะ ข้นจักหน่อยฟดอ้อๆขึ้นมา หอมตื่มกันอีกค่ะทุกคนค่ะ นอกจากนั้นใบยานางยังมีฤทธิ์เป็นยาเย็นนะคะ ซอยปรับสมดุลร่างกายค่ะ ยิ่งอากาศร้อนๆแบบนี้นะคะ กินน้ำใบยานางคั้นสดๆจักแก้วสองแก้ว จะเฮ็ดให้ร่างกายเราปรับสมดุลได้ดีขึ้นค่ะทุกคนค่ะ เอามาแกงกินจั่งซี้ก็ได้ประโยชน์คือกัน แต่ว่าอันจะได้ประโยชน์ในด้านอื่นเนาะ แต่ถ้าเรากินใบยานางสดๆนี่เฮ็ดให้ร่างกายเราสดชื่นได้เบิดมื้อเลยค่ะทุกคน เอาละค่ะ หลังจากใส่บักอื้อปิดฝาไว้ห้านาทีนะคะ เปิดออกมาบักอื้อก็สุกนิ่มดีแล้วค่ะ ทำการปรุงนะคะ ผงชูรสน้ำปลาร้าค่ะ จะเติมน้ำปลาเติมรสดีก็ได้ตามใจชอบเลยค่ะ รสชาติจะออกนัวๆหอมๆนะคะ แล้วก็ออกขมนิดนึงค่ะ เติมเห็ดหูหนูลงไปค่ะ นี่ค่ะ ผักต่างๆของเราก็จะใส่ขั้นตอนนี้ละ หลังจากปรุงแล้วนี่ละ <laughs> เติมเห็ดหูหนูตามด้วยเห็ดเข็มขาวค่ะ เห็ดก็สิบ่ป่าปานใดนะคะ เห็ดแมคโคร <laughs> เติมเห็ดลงไปแล้วก็ทรงสิเต็มหม้อแล้วเด้ทุกคน ว่าแม่นสิเฮ็ดอันว่าสิเฮ็ดน้อยๆจักถ้วยสองถ้วยว่าซั่นว่าใส่ผักใส่หยังเข้าไปแล้วเต็มหม้อคือเก่าค่ะ <laughs> ผักหวานค่ะ ผักหวานเก็บมาแต่โพนอยู่นาเฮานั่นล่ะ ปลูกไว้ก็พอได้อยากได้กินอยู่ค่ะ ได้กินยอดได้ขายหน่วยพู้นเด้นะคะ ผักหวานของเฮานี่เป็นหน่วยมาซุปีซุปีค่ะ ผู้ใดอยากจะได้ก็สามารถสั่งจองมาได้นะคะ เมล็ดพันธุ์ผักหวานป่าพันธุ์ยอดสีทองค่ะ ใส่ทุกอย่างเรียบร้อยปิดฝาหม้อไว้ให้สุกค่ะ ประมาณสามนาทีนะคะ ก็สุกแล้วค่ะ เปิดออกมาบัดนี้คือหอมแท้น้อ สุกแล้วเด้อค่ะ พร้อมกินแล้วเด้บาดที่นี่ เติมผักอีตูลงไปจักหน่อยค่ะ ชูรสชูชาติชูกลิ่นให้หอมยิ่งๆขึ้นไปนะคะ หอมอยู่แล้วก็หอมยิ่งๆขึ้นไปค่ะ คนให้เข้ากันจักหน่อยค่ะ แล้วก็พร้อมเสิร์ฟได้เลย ป๊าดโถ เต็มหม้อแขนอันตันทุกคนค่ะ ป๊าด ตาแซ่บบ่จ้า ผู้ใดอยากมาเอาเด้อ ว่าสิแกงหม้อน้อยๆนี่ได้หม้อบักใหญ่ พู้นน่ะ เต็มอ้วรั่วอยู่ค่ะ ยอดผักหวานก็อ้วรั่วอยู่ โอ้ รสชาตินี่ให้บอกว่ากลมกล่อมค่ะ แอบชิมแล้วนะคะ แซ่บมากๆเลย เมนูนี้ก็ถือได้ว่าเป็นเมนูที่เต็มไปด้วยสมุนไพรนะคะ คือเก่านั่นล่ะค่ะ ใส่ความรักความเอาใจใส่ ส่วนเรื่องของรสชาติบ่ต้องพูดถึงค่ะ แซ่บอยู่แล้ว <laughs> หน้าตาอาหารมื้อนี้เพื่อนๆให้จักคะแนนคะ ฝากสนับสนุนนำเด้อ <laughs> ถ้าเพื่อนๆมักคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นำแน่นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ